สวัสดีครับ เรามาทำนายกันต่อกับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นยังไง เราเปลี่ยนบรรยากาศในเดือนนี้มาจับไพ่ด้วยการใช้แอปผ่านเว็บนะครับ ตั้งจิตอธิษฐาน ชาวลัคนาราศีพฤษภเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร จับด้วยไพ่5ใบนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภ โอ้เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันนะครับ ไพ่ใบที่1เนี่ยได้ไพ่6เหรียญ ใบที่2ได้ไพ่6ไม้ ใบที่3ได้ไพ่9ไม้ ใบที่4ได้ไพ่ราชาเหรียญ แล้วก็ใบที่5ได้10เหรียญ ชาวพฤษภครับ ไพ่ชัดเจนแล้วผมค่อนข้างจะทำนายจากหน้าไพ่นะขอทำนายไปในแนวทางเดียวแล้วก็ทายไปในแนวแบบโทนเรื่องเดียวกันเลยนะเพราะว่าจาก5ใบเนี่ยคุณมีไพ่เหรียญเนี่ยถึง3แล้วก็ไพ่ไม้เนี่ย2นะฮะไพ่เหรียญเนี่ยบ่งบอกชัดเจนนะครับว่ามีสถานะอะไรนะเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันนะฮะก่อนอื่นในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยสิ่งที่หน้าไพ่บอกเลยก็คือชาวพฤษภจะต้องมีเรื่องของการแบ่งปันนะใบที่1เนี่ยชัดเจนว่าชาวพฤษภเนี่ยจะต้องมีการแบ่งปันนะแบ่งปันทรัพย์สินแบ่งปันเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำเร็จในการงานความสำเร็จทางการเรียนนะครับโดยเฉพาะมันมีไพ่เก้าไม้เกิดขึ้นนะผมทายว่าไพ่จะโดดเด่นมากสำหรับคนที่กำลังรอคอยความสำเร็จนะฮะจนใจเนี่ยน่าจะเริ่มมีความรู้สึกท้อนิดๆแล้วนะจากหน้าไพ่เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งๆแล้วว่าเอ๊ะทำงานมานานทำไมมันยังไม่ก้าวหน้าหรือกำลังรอคอยสิ่งที่เราทำมานานเนี่ยเป็นยังไงนะฮะบอกไว้เลยว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะมีความสำเร็จในหน้าที่การงานชัดเจนครับมีการเฉลิมฉลองมีผู้คนยินดีใครกำลังรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสสูงมากนะแต่อย่าลืมนะครับช่อง madutarot ของเราทายไพ่ทาโร่เนี่ยเราทายแบบอยากให้คนเนี่ยมีแรงใจอะไรเตือนได้เตือนไปนะแต่ไม่ใช่หวังจะ เรียกว่าอะไรอ่ะ จะให้กำลังใจโดยที่ไม่มีเหตุมีผลนะคุณก็ต้องดูความเป็นจริงด้วยนะครับ ดังนั้นผู้มาชมคลิปนี้ครับข้อแรกเนี่ย ความสำเร็จบางอย่างคุณอาจจะต้องได้มาจากการที่ เราแบ่งปัน คำว่าแบ่งปันคืออะไรถ้าคุณทำงานเป็นทีม นะไม่ว่าคุณจะทำเอกชนหรือทำธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าคุณทำงานเป็นทีมการแบ่งปัน ให้แก่เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีม มันจะเป็นสิ่งที่นำพาความสำเร็จมาสู่ตัวคุณเช่นบางคนบอกแบ่งปันอะไรอะ แบ่งปันเรื่องของบทบาทหน้าที่การทำงานครับกระจายงานกระจายรายได้กระจายผลประโยชน์ ทุกคนแฮปปี้ นะฮะคือถ้าคุณทำงานหรือว่าทำธุรกิจอะไรที่มุ่งหวังผลประโยชน์โดยที่ตัวเราเนี่ย เป็นหลักเงินก็อยู่ที่เราอะไรพวกเนี้ย มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดนะ เพราะหน้าไพ่ใบแรกเนี่ยมันสื่อมาชัดเจนเลยนะว่ามันเป็นไพ่6เหรียญนะคุณต้องแบ่งปันนะ แล้วไพ่เหรียญเนี่ยมันหมายถึง เงิน นะเงินตรงๆเลยก็คือเงินโดยรองก็อาจจะเป็นเรื่องของทรัพยากรครับ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณอาจจะต้องมีการแบ่งกระจายหน้าที่การทำงานอย่าให้งานเปล่าๆนะให้เงินด้วย <laughs> เช่น สมมุตินะฮะอันนี้ผมสมมุติว่าตัวอย่างคุณต้องการพนักงานบัญชีเข้ามาช่วย คำนวณบัญชีอะไรก็ตามเนี่ย งานด่วนงานเยอะจ้างเพิ่ม1ตำแหน่ง ก็มาช่วยทำงานไป นะฮะมันกลับจะทำให้งานของเราเนี่ยดีขึ้นจากงานที่มันล่าช้าติดขัดงานดีขึ้นเร็วขึ้นผลกำไรมากขึ้น ถ้าไม่ใช่สายนักธุรกิจ ผมมีคำแนะนำว่าคุณควร บริจาคทานนะครับทำบุญทำทานตามหลักของศาสนาของคุณนะครับอาจจะเป็นการ ช่วยเหลือ จากหน้าไพ่นะมันมี9ไม้อะ ผมมีเซนส์สัมผัสถึงการช่วยเหลือผู้ป่วยอ่ะผู้ตกทุกข์ได้ยากผู้ยากไร้นะครับลองทำบุญทำทานช่วยเหลือตรงนี้ดูนะครับเพราะว่า จากหน้าไพ่มัน เนี่ยมันมี คนกำลังรอการช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากคนบาดเจ็บผู้ป่วยทำบุญให้กับโรงพยาบาลการรักษาหรือช่วยเหลือผู้ยากไร้ก็ได้ นะฮะ เวลาทำบุญก็เลือกที่หน่อยนะอย่าทำแบบยังไงอะคือเดี๋ยวนี้มันมีคนหลากหลายเนาะมิจฉาชีพก็มีก็พยายามทำกับที่เราไว้ใจแล้วกันนะฮะ ไพ่ ราชาเหรียญกับไพ่10เหรียญ ให้เรื่องการเงินนะให้จุดสำคัญไว้เลยว่า ยิ่งให้ ยิ่งได้ คุณมีโชคนะครับผมทายต่อไปเลยว่าชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนเนี่ยจะมีโชคลาภ โชคลาภอย่างที่บอกนะครับ ผมไม่ค่อยเห็นภาพของการเสี่ยงโชคแต่มันจะเป็นเหมือนยิ่งให้ยิ่งได้ ให้น้ำมิตรให้น้ำใจให้ทาน ให้ความเอื้ออาทรต่อคนเกี่ยวข้องคุณกลับจะได้รับการสนับสนุนจะได้รับการช่วยเหลือถ้าคุณทำธุรกิจค้าขายคุณอาจจะมีชื่อเสียงมีการกล่าวถึงมาก นะครับมีการเรียกว่าหยิบยื่นอะไรไปคนอาจจะไปพูดต่อไปอะไรต่อทำให้เราเนี่ยได้รับสิ่งดีๆกลับมาในทางอ้อมนะฮะ เดือนนี้ ถ้าหากชาว ลัคนาราศีพฤษภเป็นนักลงทุนนะ โดดเด่นมากๆเลยนะคือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ นะฮะคอนโด บ้านเช่า หรือการเก็งกำไรอะไรต่างๆเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับบ้านที่ดินเป็นนายหน้าเป็น เซลล์หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับพวกเนี้ยนะครับนายหน้าคอนโดก็ได้นะฮะเช่าห้อง นะฮะ แฝงอีกอย่างหนึ่งผมเห็นไพ่ไม้เกี่ยวกับการธุรกิจการเกษตร การปลูกพืชนะครับการทำสวนการ ค้าเกี่ยวกับ พืชพันธุ์ ทางการเกษตรหรือผลิตภัณฑ์แปรรูปเกี่ยวกับไม้หรืออุปกรณ์ก่อสร้าง จะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยสำหรับเดือนนี้นะคุณน่าจะมีกำไรดีเลยแล้วก็ถ้าเป็นนักลงทุนเนี่ยเรื่องของการเก็งกำไรจะโดดเด่นมากเลยเพราะ คือบอกได้ว่าเดือนนี้ ถ้าคุณไม่ติดเรื่องกรรมจริงๆนะ คุณจะมีการเงินที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะบอกเลยว่าอย่างชัดเจนแต่อย่าลืมนะครับรู้จักแบ่งปันรู้จักช่วยเหลือ โชคลาภมันจะมาจาก ยิ่งให้ยิ่งได้คุณอาจจะเป็นโชคลาภจากการที่ผู้คนเขาไปพูดถึงคุณในแง่ดีลูกค้าเข้าร้านมากขึ้นคนรู้จักมากขึ้นใครทำธุรกิจค้าขายลองเน้นการโฆษณา ให้มากขึ้นนะครับเน้นแต่การโฆษณาอันนี้อาจจะต้องเน้นการเข้าถึงพื้นที่นะ ถ้าคุณเป็นสมมุตินะคุณเป็นคนเกี่ยวกับทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรคุณอาจจะต้องไปพบเจอเกษตรกรหรือพบเจอ กลุ่มลูกค้าของคุณแบบถึงที่นะฮะ รอบนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเด่นเรื่องออนไลน์นะอาจจะต้องไปพบปะแบบเผชิญหน้าแบบ close up เจอกันใกล้ๆอย่างนี้เลยนะฮะรับทราบปัญหาพูดคุยกับลูกค้าปรับปรุงผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้นะครับ สรุปนะเดือนนี้ดีแต่คุณต้องรู้จักแบ่งปันรู้จักทำบุญนะฮะรู้จักแบ่งปันหน้าที่กระจายการทำงานกระจายรายได้ ให้น้ำหนักคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับเรื่องที่ควรระวังก็น่าจะเป็นเรื่องของ การพักผ่อนน้อยและงานหนัก นะฮะรวมไปถึงความวิตกกังวลแต่ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ช่อง madutarot ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ